น้ำหน้า เดี๋ยวคนเลยนะใช่ไหม เบอร์นะคะบันไดสวยมาก ทุกคน
我也。
ดูเสื้อค่ะตอนนี้คือแบบเป็นคันนิ้งหมดแล้วนะคะนะคะกับข้าวที่สั่งไว้นะคะนี่มีคาบิโมจะมาเลี้ยงแม่ค่ะ แม่อยากกินอะไรก็ให้กินตามที่แม่อยากกินเลย โอมาชเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน
โซลาร์ก็ดีก็กัน
ตอนนี้นะคะพวกเราจะเดินทางไปที่อำเภอแม่ระมาดนะคะ ทุกคนจะบอกว่าบรรยากาศข้างทางคือดีมากๆเลยอากาศเย็นสบายมากยังไง
แต่ก็น้อยจะขึ้นแล้วลิ
ยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างทางกันนะคะ ทุกคนตอนนี้จะไปกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็ถึงภูเขาสูงที่หนึ่งนะคะมองลงไปจะเห็นหมู่บ้านสวยมากๆเลยนะคะมีหมอกตอนเช้าๆสวยมากค่ะ น้ำหน้า เดี๋ยวคนเลยนะใช่ไหม โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคนเบอร์กี่ที่ใหญ่ๆเบอร์กี่ที่ ว้าววิวข้างนอกสวยมากเลย เดี๋ยวจะมาการสารชาวิซี่กันเหรอ ว้าว ธรรมชาติมากเลยค่ะตอนเช้าอากาศเช้าเช้าอันนี้จะไปแม่ระมาดนะคะทางไปแม่ระมาดค่ะ วิวตอนเช้าสวยมาก อันนี้ทางก็จะโค้งแบบนี้นะคะ โค้งสองข้างแล้ว เบอร์กี้นะ มันไม่ชอบเลย อันนี้บอกทางด้วยนะ ตอนนี้เรานั่งข้างหลังรถกระบะนะคะมาถ่ายวิวข้างนอกค่ะ อ่า เกต้าสวยมากค่ะไม่ดูก็เลยนะใช่ไหม อันนี้น้ำตกนะคะ น้ำตกเนาะ อันนี้บ้านเดลชอคีอะ บ้านชอคีนะคะถ้าใครมาบ้านเนี่ยต้องผ่านบ้านนี้นะคะ ถ้ามาบ้านห้วยขนุนอันนี้ไปแม่ละมาดค่ะ นี่ ไปแม่ละมาดไปทางแม่ละแม่หละก็ได้แต่ว่าเราจะมาทางนี้มันจะเร็วกว่าทางดีนะคะอุ้ยเด็กๆ
是啊。
นี่แม่ละมาดสามสิบห้าโลค่ะ อันนี้โรงเรียนนะคะ
去了也。
โรงเรียนชอเขียวเนาะ เด็กๆมาเรียนแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ อันนี้บ้านของคนแถวๆนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นบ้านสมัยใหม่ เอ่อมีหลังคาสังกะสี อันนี้ก็คือ วิวแถวๆบ้านนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นไร่ข้าวโพดหมดเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้สวยมากค่ะ อันนี้นา นาขั้นบันได ขั้นบันไดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะฝั่งนี้ นี่ข้าวโพดโตแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนาขั้นบันไดอีกแล้วค่ะ นาขั้นบันไดสวยมากนะคะ นี่น่าน่าจะเป็นกระท่อมของคนแถวๆนี้นะคะ อยู่ท่ามกลางไร่ข้าวโพดค่ะ จะบอกว่าตลอดทางเลยนะคะ จะมีนาขั้นบันไดแล้วก็มีไร่ข้าวโพดสองฝั่งข้างทางเลยค่ะนะคะ ระหว่างไปแม่ระมาดนะคะ จะเจอหมู่บ้านหลายๆ หมู่บ้านเลย ว้าว อันนี้นะเป็นนาขั้นบันไดที่สวยมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้นี่คือนาขั้นบันไดเรียงกันเป็นขั้นๆจริง ๆ แล้วก็ข้าวก็สีเขียวธรรมชาติมากค่ะ หมู่บ้านบ้านท่าเนาะ เออ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ วัดนะคะ เจดีย์อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะไม่ค่อยใหญ่มาก เออ เออ บ้านเราบอกอะไรไม่ได้เลยเน้นเรื่อง YouTube เออ ตอนนี้เราเข้ามาที่หมู่บ้านหนึ่งคือแม่หมู่บ้านแม่ละคีค่ะ อันนี้จะเป็นร้านขายของนะคะ โอ้อุ้ยอันนี้มองอะไรไม่เห็นเลยอะ มืดมากค่ะตรงนี้จะหลดโครงการหลวงหายตัวไร อันนี้คือโรงผักที่ขายโครงการหลวงค่ะ ตรงนี้คืออากาศเย็นตลอดเลยค่ะ ตรงนี้ปลูกผักดีมาก เออมีข้าวโพดเยอะเลย อันนี้คือแบบหมอกเต็มเลยอ่ะ ทุกคน
我也
ดูเสื้อค่ะ ตอนนี้คือแบบเป็นคันนิ้งหมดแล้วนะคะ อันนี้น้องนะคะ ใส่หมวกค่ะนุ่นกวางทาเจ๋หมอ
嗯，
กวางทาแจ๋
ก็
นี่คือแบบ
แล้วก็
มี หมอกเยอะค่ะ แล้วก็มี น้ำค้างค่ะทุกคน น้ำค้างเยอะมากเลย
我一出来。
น้ำตก อันนี้คือมันเป็นป่าลึกป่าแบบดิบชื้นจริงๆค่ะ ใคร มาช่วงนี้นี่คือจะได้สัมผัสธรรมชาติที่แบบสุดๆเลยนะคะเราไม่ต้องไปโดยถนนค่ะ มาแถวๆแถวๆนี้ก็คือได้สัมผัสความเย็นจริงๆค่ะ ดีหมอกเต็มเลย มองทางไม่ค่อยจะเห็นแล้วค่ะ
我那些也会。
อ่าอันนี้ก็คือมีนาเขานะคะเรามองไม่ค่อยเห็นอ่ะ ดูเสื้อ
我吃不了人，我也啊，你说的这来，我叫
คือตอนนี้เสื้อเราก็เปียกหมดแล้วนะคะ
是个这里，
เปียก
叫来，
ทุกคนดูหน้าแต่ละคนนะคะตอนนี้คือเปียก อันนี้คือมือก็เปียกค่ะ
叫，
นี่หน้า
我是不灵。
ฝนก็เปียกไอ้หน้าเสื้อก็เปียกผมก็เปียก เสื้อที่ของหน้า เสื้อที่คอ
เออ อ่าเมื่อกันเนี่ยที่สอนตัดถูนี่นะ ที่สอนจะลูกแค่ตัดถูที่สอนจะการตัดถูแล้วว่าผ่านในความไม่
เออ เป็นมันเป็นน้ำค้างอ่ะมันเป็น น้ำค้างนั่นแหละ เหมือนฝนตกอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ฝนอ่ะเนาะ แต่ดีมากค่ะทุกคน อันนี้น้องน่ารักอ่ะอันนี้จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะอันนี้ใกล้จะถึงแม่ระมาดแล้วค่ะทุกคนถ้าเจอหมู่บ้านนี้นี่คือใกล้จะถึงแม่ระมาดแล้วแหละ นี่ ใกล้จะถึงถนนดีๆเอ๊ะถนนใหญ่แล้วค่ะ นี่ อันนี้บ้านเดี๋ยวนะ
ชุดพากอ
นี่บ้านช่วยพากอนะคะ ธรรมชาติมากค่ะหมู่บ้านนี้
บ้าน ที่พัก
บ้าน บ้าน ชิปากอ <laughs> ช่วยพากอนี่แหละชิพากอ ชิพากอกอ
แต่ไม่ได้อย่าได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังค่ะ
ก็แบบ
แล้วก็แบบว่าป่าผัดทอใจแหละจะไม่รอพูดว่า เป็นป่ารอเปิดฉันนี่นะอาทอดแล้ว
แต่คือเดี๋ยวว่า
ไม่แบบเรื่องนึกรอมันรอนึกดามันนึกรอเนี่ย นึกรอบ้าแล้วก็ไปตะกลอยว่าแบบ เออธรรมชาติมากค่ะฝั่งเนี้ย ดูสิซิได้ไป ดูดูได้ก่อนนี่ เออสิ ก็จะคุยอะไรอ่ะ ตอนนี้นะคะรถของเราก็เข้ามาสู่ถนนใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นถนนที่ดีกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า ตอนนี้นะคะก็เข้ามาสู่อำเภอแม่ระมาดแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะมาครั้งนี้เราจะไปซื้อปุ๋ยไปซื้อของกินต่างๆค่ะ แล้วก็ที่แน่ๆนะคะก็คืออ่ามามาเลี้ยงแม่นะคะ เนื่องในวันแม่นะคะ ก็อยากให้แม่ได้กินอะไรที่อยากกินค่ะอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนี่นะคะ แล้วก็เข้าสู่ทางแยกมาฝั่งนี้นะคะ สู่อำเภอไปที่โรงพยาบาลแม่ระมาดใกล้ๆแถวนั้นมีของกินเยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอร้านอะไรนะคะ ที่นี่ก็คือร้านลาบแม่มาลีนะคะ มีอาหารหลากหลายมากๆเลยวันนี้นะคะ Memo ก็จะมาเลี้ยงกับข้าวแม่นะคะ เนื่องในวันแม่ค่ะ อยากให้แม่ได้กินอะไรที่อยากกินนะคะ นะคะ กับข้าวที่สั่งไว้นะคะ นี่มีลาบหมูยำยำหมูเส้น แล้วก็อันนี้ต้มแซ่บหมูค่ะ น่ากินมากๆเลย วันนี้นะคะ Memo จะมาเลี้ยงแม่ค่ะ แม่อยากกินอะไรก็ให้กินตามที่แม่อยากกินเลย อันนี้คือตามที่แม่สั่งนะคะ
แค่นี้ก่อนนะคะ
โอมาชเบอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Memo มาอยู่ที่แม่ระมาดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านลาบแม่มาลีนะคะ พาแม่มาเลี้ยงอ่าพามาเลี้ยงแม่นะคะ ตอนนี้คือสั่งอาหารเสร็จแล้วค่ะ นี่ ตอนนี้แม่ข้าวเหนียวตะโล่เนาะข้าวเหนียวหนึ่งอันนะคะ นี่โมมารอมารอสลัดที่ข้อมูลออฟเวีย
อืม
ตะโล่เต็นเอาพอชื่ออะไรอาเชียชื่อ
อืม
ฟังเวียเวียขอเสือคิดเสือ
那买了块钱的，
มันก็อันก็เปียได้เลยน็อตที่ที่เหลือได้เลย
嗯嗯，这个的，
บ่ได้แกแห่เจ็บอะไรได้เลยอ่ะ
还有
คือปกติแม่ไม่ชอบกินเผ็ดมันก็ตื้อสาวแล้วเผ็ดน้อยนะ
อืม
ไปค่ะแล้วก็มีลาบด้วยนะคะ ลาบเนื้อหมูซอดูแต่ละตะเลย อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะคะ มีหลายโต๊ะค่ะ นี่นะคะเมนูอาหารมีประเภททอด ประเภทผัด ประเภทลาบ ก็มีอาหารจานจานเดียว ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของกลับบ้านกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เต็มรถแล้วค่ะข้างข้างหลังก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะเรามาซื้อของที่ร้านนี้นะคะ จะเป็นกะเหรี่ยงคนกะเหรี่ยงขายของนะคะร้านนี้ มีของขายเยอะมากค่ะ ของแห้งของสด ของกินต่างๆ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็คือเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้只能ขอชี้ที่เรา
นี่เราซื้ออะไรบ้างแล้วซื้อ ของสดของกิน
จะพ่อขอชี้
ซื้อไอติมให้แม่กินด้วยแม่กินไอติมครั้งแรกโมโนบิจะไอติม
อาชาพ่อขอชี้เลย วิดาปดากันเลย
นี่
มันเลย
ให้แม่กินไอติมด้วย
มันเลยทำเลยนี่ภาษาอะไร
ตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย